คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ที่ผ่านมานั้นการทำงานในการตรวจสอบการทุจริตก็ไปเจอกับปัญหาอุปสรรคหลายอย่างค่ะ จนทำให้การทุจริตนั้นขยายวงกว้างในสังคมไทย เราไปติดตามยุทธศาสตร์การทำงานของปปช.ใน AEC กับเกษมสันต์ค่ะ
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ วันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับว่า 5 ปีที่ผ่านมาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ที่เรียกว่าปปช.นั้นเขามียุทธศาสตร์ปราบโกงกันอย่างไร ตั้งแต่ปี 2511 เป็นต้นมา ปปช.ได้จัดทำยุทธศาสตร์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติระยะเวลา 5 ปีฉบับที่ 1 เพื่อใช้ระหว่างปี 2551 ถึง 2555 โดยมียุทธศาสตร์สำคัญ 4 ด้านคือ 1. การปลูกจิตสำนึกค่านิยมคุณธรรมจริยธรรมและสร้างวินัยให้กับทุกภาคส่วน 2. รวมพลังแผ่นดินป้องกันและปราบปรามการทุจริต 3. เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่หน่วยงานต่อต้านการทุจริต 4. สร้างบุคลากรมืออาชีพป้องกันและปราบปรามการทุจริต แต่เมื่อสิ้นสุดยุทธศาสตร์ฉบับที่ 1 แล้ว ปปช.พบว่ายังมีอุปสรรคในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ คือหน่วยงานที่มีหน้าที่ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทำงานแบบต่างคนต่างทำ เจ้าหน้าที่ของปปช.ยังไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ ประชาชนไม่ทราบข่าวการดำเนินงานเพราะขาดการประชาสัมพันธ์ที่ดี การมีส่วนร่วมของภาคต่างๆในการปราบปรามคอร์รัปชันยังมีน้อยมาก และที่สำคัญ ภาคการเมืองขาดความจริงใจในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน เมื่อดูการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันของปปช.ในช่วงที่ผ่านมาแล้วน่าตกใจนะครับ เพราะยังมีจำนวนคดีที่ปปช.ต้องดำเนินการค้างอยู่มากกว่า 8,000 เรื่อง แบ่งเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างการแสวงหาข้อเท็จจริงเกือบ 7,000 เรื่อง และอยู่ระหว่างการไต่สวนอีกเกือบ 1,500 เรื่อง ปปช.บอกว่าสาเหตุที่มีคดีค้างกว่า 8,000 เรื่อง เพราะมีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ การทำงานผูกติดกับระบบธุรการที่เข้มงวดเกินไป ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับส่วนกลางและคณะกรรมการปปช.คณะอนุกรรมการไต่สวนไม่เคยมีการใช้หมายค้นหรือหมายจับทำให้ไม่สามารถค้นหาพยานหลักฐานได้อย่างเต็มที่ แม้มีการชี้มูลความผิดแล้ว แต่ผู้ถูกกล่าวหาหลบหนีก็ไม่สามารถนำตัวมาฟ้องร้องคดีได้ นอกจากนี้กรรมการปปช.ซึ่งมีกันอยู่เพียง 9 คน ยังต้องเป็นประธานอนุกรรมการไต่สวนทุกเรื่องทำให้การตรวจสอบล่าช้า แม้จะมีอุปสรรคอย่างมากมาย ปปช.ก็ยังถือเป็นหนึ่งองค์กรนะครับที่ประชาชนให้ความเชื่อมั่นและศรัทธา แต่จากวันนี้ไปถ้าปปช.ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาทุจริตได้แล้วก็ระวังประชาชนจะเปลี่ยนใจนะครับ สวัสดีครับ
ข่าวดี วันนี้หลังคาบ้านอาคารหรือโรงงานของคุณ สามารถผลิตไฟฟ้าขายได้แล้ว คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคา หรือ Solar PV Rooftop เปิดรับคำขอขายไฟฟ้า ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน ถึงวันที่ 11 ตุลาคม 2556 ณ ที่ทำการการไฟฟ้านครหลวง 18 เขต และที่ทำการเขตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค 12 เขตทั่วประเทศ ติดตามรายละเอียดได้ทาง www.erc.or.th และโทร 1204